ไม่ได้เกิด
เออข้าแต่ยมบาล หากเราไม่ถูกปรักปรำจนตายคงไม่รวมชื่อร้องทุกฟ้องร้องเปาบุ้นจิ้น จนยอมเสียโอกาสไปเกิดใหม่ ท่านยมบาลโปรดพิจารณา
ท่านยมบาลโปรดพิจารณา
ท่านยมบาลโปรดพิจารณาด้วย
เอาละ งั้นข้าจะเชิญตัวเปาบุ้นจิ้นลงมาเพื่อเผชิญข้อกล่าวหา ยมทูต
ขอรับใต้เท้า
ขึ้นไปโลกมนุษย์เชิญเปาบุ้นจิ้นมาแก้คดีในศาล
ทราบแล้วขอรับ ท่านเปา ท่านเปา ท่านยมบาลเชิญท่านลงไปศาลยมบาล
อืม
ท่านเปาบุ้นจิ้นมาแล้ว